สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับก็เป็นอีกหนึ่งวันดีๆที่ผมมาใช้เวลาอยู่ที่ภูเก็ตนะครับผ่านไปแล้วหนึ่งวันกับการพักผ่อนอยู่ที่ Holiday Home นะครับของ Two Villa Holiday ในเครือ The Attitude Club ครับเห็นท้องฟ้าใสๆอย่างนี้นะครับไม่ไปเที่ยวไม่ได้แล้วครับแล้ววันนี้รถก็มาถึงที่แล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ถึงแล้วครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าเทียบเรืออ่าวฉลองนะครับร้านอาหารกันเองแอดเพียนะครับ สำหรับพวกเรานะครับเราพลพรรคนักปรุงการมีชีวิตที่ดีไม่ได้หมายความว่าเราต้องหรูหราฟุ่มเฟือยแต่อย่างใดนะครับเหมือนอย่างเวลาที่เราทำอาหารเนี่ยครับเราก็พยายามจะเลือกแต่ส่วนประกอบที่ออร์แกนิกที่สุดเวลาที่จะมาเที่ยวนะครับก็เช่นเดียวกันสถานที่เราไปเนี่ยก็ต้องมีความบริสุทธิ์ทั้งทางด้านของเรื่องบรรยากาศและก็ความรู้สึกด้วยครับ ระหว่างการเดินทางนะครับแต่พลก็เตรียมของว่างเล็กๆน้อยๆมาเผื่อทีมงานแล้วก็ตัวเองด้วยนะครับเผื่อว่าหิวครับ อันนี้นะฮะก็เป็นของง่ายๆครับซึ่งคนที่ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้ครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเขาคืออะไรครับมันคือแครอท dip ครับซึ่งเจ้า dip ที่ทำจากแครอทตัวนี้ทำไม่ยากเลยครับทำความสะอาดนะครับแล้วก็ปอกผิวของแครอทหลังจากนั้นเราก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กลง นำทั้งหมดไปใส่ในหม้อนึ่งปิดฝาแล้วก็นึ่งแครอทให้สุกดีนะครับเป็นเวลาประมาณยี่สิบนาทีครับ พักแครอทให้เย็นลงแล้วเราก็ใส่ลงในเครื่องบดสับปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย ยี่หร่า ปาปริก้า ใส่น้ำมันรำข้าวตามลงไปประมาณสองช้อนชา บดสับทุกอย่างให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็สับพาสเล่อิตาเลียนประมาณสองช้อนชาใส่ลงไปแล้วก็คนให้กระจายทั่วดี เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เอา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  สำหรับแครอท dip นะครับพลเลือกที่จะทานกับ บิสกิตครับเพราะต้องบอกว่าพกพาง่ายฮะและที่สำคัญก็คือว่าเขาอุดมไปด้วยไฟเบอร์ทานแล้วมีประโยชน์นะครับจะทานเป็นแบบตัว light ก็ได้สำหรับคนที่ห่วงใยเรื่องน้ำหนักหรืออยากจะรู้สึกว่ากลัวอ้วนนะครับซึ่งตัว light ตัวนี้ต้องบอกว่าคอเลสเตอรอลเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนั่นก็คือไม่มีคอเลสเตอรอลเลยนะครับที่สำคัญนะครับปกติแครอท dip เขาจะชอบทานกับพวก pita bread หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พวกนั้นจะพกพายากตัวนี้พกพาได้ง่ายสะดวกแล้วก็อร่อยดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ โถปลาที่นี่ ที่หาดเขาเลี้ยงไว้มั้งครับมันมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวพลจะบอกว่านอกจากกิจกรรมทางน้ำนะฮะที่มีให้เลือกเล่นได้อยู่เยอะแยะถ้าเผื่อใครไม่ชอบก็อาจจะ snorkeling ก็ได้นะครับแถวๆเนี้ยไม่ต้องไปไกลแนวปะการังเลยก็น่ารักดีก็สวยงามนะครับไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าครับไป เดี๋ยวเราจะมาทำเปาะเปี๊ยะลุยสวนกันฮะ อาจจะฟังดูไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนื่องจากว่าเปาะเปี๊ยะลุยสวนเนี่ยครับก็คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับแต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราจะใช้เป็น เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นลักษณะเป็นแป้งข้าวเจ้าใช่ไหมฮะซึ่งแป้งพวกนั้นอะถ้าเกิดพกพามาแล้วเดี๋ยวเจออากาศร้อนหรืออะไรจะเสียใช่ไหมครับเราก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นคนเรียกว่าใบเมี่ยงนะครับมันจะเป็นแป้งเหมือนที่ทำเปาะเปี๊ยะสดนะครับแต่เรามาดูส่วนประกอบส่วนแรกดีกว่าที่วันนี้ผมเตรียมมานะครับเตรียมมาเมื่อเช้านี้เองนะฮะก็จะเป็นส่วนของตัวไส้ลองดูสิครับว่าทำยังไง สำหรับตัวไส้เปาะเปี๊ยะลุยสวนของเรานั้นพลหั่นแครอทให้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมเต๋านำเห็ดหอมแห้งไปแช่น้ำจนนุ่มดีแล้วก็หั่นเป็นเต๋าเช่นเดียวกันครับ ตั้งกระทะให้ร้อนดีนะครับ ผมใช้น้ำมันรำข้าวในการทำไส้ของเปาะเปี๊ยะลุยสวนครับเนื่องจากว่าน้ำมันรำข้าวขวดนี้มีวิตามินและก็สารอาหารธรรมชาติอยู่มากมายอย่าง Oryzanol Phytosterol และก็วิตามิน อี ด้วยครับอ่าแล้วล่ะครับพอน้ำมันของเราร้อนดีนะครับเราก็จะใส่กระเทียมซอยลงไปครับ เจียวให้หอมดีนะครับตามด้วยเห็ดหอมที่เราเตรียมไว้ครับ แล้วก็แครอท ผัดประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับให้แครอทสุกดีครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่เนื้อหมูบดลงไปครับ ใส่น้ำตามลงไปสามช้อนโต๊ะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว และก็พริกไทยครับ หลังจากนั้นเราก็รวนให้ตัวไส้แห้งลงแล้วก็พักให้เย็นลงครับ เราก็เอาอันเนี้ยใส่ลงมาในชามผสมของเรานะครับ พลก็มีผักชีนะฮะพลก็จะใส่ผักชีเยอะๆนะครับใบโหระพา แล้วแต่นะครับอยากจะเด็ดเป็นใบๆหรือว่าอยากจะซอยก็ได้มีใบสะระแหน่ก็ใส่ลงไปเช่นเดียวกันเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะเราก็คลุกกับพวกสมุนไพรของเราเนี่ยครับให้เข้ากันดีครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเตรียมห่อแล้วนะฮะซึ่งในการห่อเนี่ยเราก็ต้องใช้น้ำนะครับแช่ตัวใบใบเมี่ยงของเรานะครับ เดี๋ยวเราตัดใบเมี่ยงนะฮะ ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยนะครับเราก็ต้องไปแช่น้ำนะครับให้นุ่มดีก่อน นุ่มดีแล้วนะครับเพื่อความง่ายนะครับพลจะวางบนผ้าเลยเราจะห่อเป็นคำเล็กๆโตๆอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วพลก็เอาผักกาดหอมเนี่ยครับฉีกเป็นใบๆเล็กน้อยฮะเสร็จแล้วนะครับ ห่อง่ายๆครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับหนึ่งชิ้นครับ ระหว่างที่เราทำชิ้นอื่นนะฮะไม่อยากให้แห้งเราหาผ้าอีกชิ้นหนึ่งมาคลุมอาหารของเราไว้นะครับแล้วก็ทำซ้ำครับห่อแป๊บเดียวได้ตั้งหลายชิ้นนะครับเราเก็บไว้ก่อนนะครับน้ำจิ้มฮะง่ายๆพลออกแบบให้เป็นแบบว่า มีแต่พริกสีเขียวหมดเลยนะครับแล้วก็ใช้สมุนไพรเลยเล็กน้อยผสมลงไปด้วยวิธีการทำโอ้โห ง่ายมากครับหนึ่งนาทีก็เสร็จแล้วอยากรู้ว่าทำไงไปดูกันครับ สำหรับน้ำจิ้มเปาะเปี๊ยะลุยสวนของเรานะครับซอยพริกชี้ฟ้าสีเขียวสองเม็ด พริกขี้หนูเขียวสองเม็ด กระเทียมหนึ่งกลีบ รากผักชีสองราก ขิงห้ากรัม หลังจากนั้นก็นำไปใส่เครื่องบดสับ ตามด้วยน้ำตาลทรายน้ำส้มสายชูข้าว และน้ำปลา ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ นี่เวลาที่เราจะเสิร์ฟง่ายๆเลยครับไม่ต้องคิดอะไรมากผักกาดหอมฮะผักยังไงทานแล้วก็ดีนะครับเราลองจานสวยๆหน่อยนะครับแล้วก็ ของพลเองต้องชิ้นโตๆครับ มีโหระพานิดหนึ่งก็ดีนะฮะหอมๆครับแล้วเราก็ ตัดนิดนึงครับโรยน้ำจิ้มที่เราทำไว้ลงไปแค่นี้นะครับเปาะเปี๊ยะลุยสวนของพลก็พร้อมรับประทานแล้วครับ พลจะบอกว่าที่หาดกล้วยแห่งนี้นะครับนอกจากจะมีพวกแนวปะการังที่สวยงามมากมายที่เราไม่ต้องดำน้ำลึกๆเราก็สามารถ snorkeling เห็นได้นะครับเขาก็ยังมีกิจกรรมทางน้ำอีกเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าการเล่น banana boat นะครับหรือพวก คานูอะไรพวกนี้ครับมีเยอะแยะมากมายเลยสำหรับคนที่ สนุกสนานกับกิจกรรมพวกนี้นะครับที่นี่ก็คือสวรรค์เล็กๆเลยทีเดียวครับเอาละครับตอนนี้นะฮะต้องบอกว่ามาเที่ยวทะเลทั้งทีหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าไม่ทำอาหารหรือไง เรามาหาเมนูง่ายๆทำกันดีกว่าครับแต่วันนี้ จะต้องหาวิธีทางให้ ไม่เปลืองแรงครับ ต้องง่ายครับวิธีการทำก็ต้องง่ายง่ายที่สุดคือไม่ต้องทำเองเลยนะครับพลก็เลยเอาเชฟเบนนะฮะไม่ได้ขายลอตเตอรี่อยู่แถวนี้นะครับมาช่วยนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราจะทำแป้งทอดกล้วยหอมกันซึ่งของแห้งของเราก็มีแป้งเค้กผงฟูแล้วเราก็จะมีกลิ่นหอมของซินนามอนลงไปด้วยเล็กน้อยนะครับ เอาละครับร่อนทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นนะครับเราถึงค่อยใส่เกลือลงไปครับแล้วก็ค่อยใส่น้ำตาลลงไปหลังจากนั้นก็เอาที่คนเนี่ยนะครับคนให้กระจายกันเล็กน้อย ต่อมาก็เป็นส่วนของของเหลวนะครับของเหลวเราจะเริ่มจากกล้วยก่อนนะครับกล้วยเนี่ยเราจะต้องใช้กล้วยหอมที่แบบว่าสุกงอมๆนะครับจะยิ่งทำให้ตัวแป้งทอดกล้วยหอมของเราหอมมากขึ้นไม่ได้ปอกเปลือกอย่างเดียวนะครับเราจะต้องบดให้ละเอียดด้วยนะครับ เราบดอย่างง่ายๆนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่มีเครื่องมือเหมือนเชฟเบนเนี่ยก็สามารถจะใช้ส้อมก็ได้นะครับ หลังจากบดกล้วยเสร็จแล้วเชฟเบนก็จะบรรจงนะครับค่อยๆหยิบไข่ไก่ขึ้นมาแล้วก็ตอกใส่ลงไปครับแล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลาครับ นมสดครับน้ำมันรำข้าวเขาดีต่อสุขภาพต้องใส่ไปนิดนึงครับเพราะว่าใส่ลงไปแล้วเนี่ยจะทำให้แป้งของเรานุ่ม หลังจากนั้นนะครับก็เอาที่บดหรือเอาส้อมของเราเนี่ยออกครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตะกร้อครับตีให้เข้ากันครับพอเข้ากันได้แล้วนะครับเราเปลี่ยนฮะเอาอันนี้ออกครับเชฟครับเชฟเอาโถแป้งเข้ามานะครับเอาที่ตะกร้อตีเขี่ยตรงกลางให้เป็นหลุมนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆหยอดของเหลวลงไปฮะเนี่ยฮะ ลงไปสักครึ่งหนึ่งก่อนอ่าตีจากตรงกลางออกไปวงนอกนะครับอ่าพอแห้งใช่ไหมฮะเราก็ใส่ของเหลวลงไปเพิ่มอ่ะใส่หมดเลยก็ได้นะครับแล้วก็ตีให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับ แป้งของเราเข้ากันดีแล้วแต่ก่อนที่เราจะไปทอดเนี่ยนะครับเวลาที่เราทอดแป้งทอดกล้วยหอมของเราเสร็จเราจะลงมาคลุกกับน้ำตาลซึ่งน้ำตาลเนี่ยจะอร่อยไม่ได้เลยครับถ้าเกิดไม่มีความหอมวันนี้เราจะใส่ซินนามอนลงไปด้วยนะครับซินนามอนก็คืออบเชยครับเวลาที่เราทานของที่มีอบเชยเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลายเพราะว่าอบเชยเนี่ยเขามีคุณสมบัติที่นอกจากดีต่อสุขภาพแล้วก็ยังทำให้ผู้ทานเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายด้วยดังนั้นก็เลยเหมาะกับบรรยากาศอย่างนี้มาก หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการทอดครับซึ่งเราก็จะเปลี่ยนเนรมิตโต๊ะนี้นะฮะให้กลายเป็นเตาแบบย่อมๆนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปให้ร้อนดีแล้วก็พร้อมทอดกันแล้วครับ แล้วก็พลิกให้สีทั้งสองด้านเนี่ยสวยงามเท่าๆกันครับ ลูกที่สีสวยนะครับเราก็เอาขึ้นมาพักบนตะแกรงครับไม่ต้องพักนานนะฮะพักประมาณที่ว่าเรานับหนึ่งถึงสิบหลังจากนั้นนะครับเราก็จะย้ายมานะฮะอยู่บนน้ำตาลซินนามอนเนี่ยครับถ้าพักนานเกินไปน้ำตาลก็อาจจะไม่เคลือบนะครับดังนั้นเราพักไม่ต้องนานมากครับ แม้ว่าจะออกมาจากครัวเราแล้วนะครับการจบจานให้หน้าตาอาหารของเราสวยงามก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเชฟเบนโชว์ให้ดูหน่อยครับและนี่ก็คือแป้งทอดกล้วยหอมอร่อยอร่อยครับ ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ เผลอแป๊บเดียวนะฮะหิวอีกแล้วครับแต่มื้อนี้คงไม่ทำแล้วล่ะครับเมื่อเช้าก่อนออกเดินทางพลก็จะทำข้าวกล่องมานะครับ เดี๋ยวแจกจ่ายข้าวกล่องให้ทีมงานก่อนนะครับซึ่งข้าวกล่องที่พลทำเป็นข้าวกล่องสไตล์ญี่ปุ่นข้าวกล่องสไตล์ญี่ปุ่นของพลนะครับก็ประกอบไปด้วยข้าวสวยญี่ปุ่นหุงให้สุกครับแล้วอย่าลืมพักให้เย็นดีก่อนพลโรยด้วยงาขาวคั่วเล็กน้อยหลังจากนั้นเราก็จะใส่ไก่ทอดลงไปตามด้วยไข่หวานรับประทานเคียงด้วยขิงดองครับ หัวใจของข้าวกล่องนะครับ คนจะบอกว่าอย่างนี้ครับต้องปลอดภัยในการรับประทานบางคนเนี่ยเวลา ทำข้าวกล่องมาเนี่ยครับมาถึงแล้วตอนที่จะรับประทานก็บูดซะแล้วดังนั้นเนี่ยนะครับเราไม่ต้องสนใจเลยครับว่าข้าวกล่องของเราเนี่ยจะเย็นเพราะเราตั้งใจไว้ก่อนเลยแล้วกันครับว่าให้เขาเย็นดังนั้นอาหารที่จะมาอยู่ในข้าวกล่องของเราจะต้องเป็นอาหารที่เวลาที่เรารับประทานในอุณหภูมิที่ไม่ร้อนแล้วยังมีความอร่อยอยู่นะครับอย่างตัวของไก่ทอดเนี่ยนะครับคนจะทอดแล้วก็ปรุงรสให้เค็มเป็นพิเศษเล็กน้อยครับเพราะว่าเวลาไก่ทอดที่มีรสเค็มเนี่ยจะไปได้ดีกับข้าวสวยที่เย็นแล้วครับส่วนวิธีการทำของไก่ทอดไม่ยากเลยครับถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ดูพร้อมๆกันเลยครับ เราหมักสะโพกไก่ของเรานะครับด้วยโชยุครับหมักไว้เป็นเวลาทั้งหมดสิบห้านาทีตั้งกระทะครับใส่น้ำมันรำข้าวลงไปเล็กน้อย พอน้ำมันร้อนดีก็นำไก่ลงไปทอดโดยนำด้านหนังลงก่อนทอดด้านละประมาณสามนาทีครับ หลังจากนั้นก็นำไก่ขึ้นมา ระหว่างที่ไก่กำลังร้อนๆอยู่ให้โรยเกลือลงไปครับ พักไก่ให้เย็นลงแล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามขนาดที่ต้องการเลย ส่วนไข่หวานที่คุณอั๋นกำลังจะรับประทานนะครับก็ทำไม่ยากเช่นเดียวกันครับ ชมเลยครับก่อนอื่นนะครับเราตอกไข่สามฟองใส่ชามผสม แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งโชยุหนึ่งช้อนชามิรินหนึ่งช้อนชาและเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาผสมเครื่องปรุงรสทุกอย่างให้เข้ากันดีกับไข่ครับ จุดตัวแก๊สนะครับเราไม่ต้องใช้ไฟแรงมากลดไฟลงมาที่ไฟกลางก็พอหลังจากนั้นนะฮะก็เอากระทะขึ้นมาอุ่นให้พอร้อนดีใส่น้ำมันรำข้าวลงไปเล็กน้อยแต่ในการทอดไข่หวานเราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะครับเราจะใช้กระดาษซับน้ำมันออกเล็กน้อยเพียงแค่ให้น้ำมันรำข้าวเคลือบบนกระทะบางๆก็พอแล้วครับใส่ส่วนผสมของไข่หวานที่เราเตรียมไว้ลงไปให้เคลือบทั่วกระทะ พอไข่ใกล้จะสุกนะครับก็ค่อยๆม้วนจากด้านที่ไกลตัวเข้ามาหาตัวเราครับ หลังจากนั้นเราก็ดันเจ้าตัวไข่หวานออกไปครับทำซ้ำขั้นตอนเดิมจนส่วนผสมของเราหมดครับ เมื่อส่วนผสมหมดแล้วให้เรานาบไข่หวานบนกระทะทุกด้านเลยเพื่อให้มั่นใจว่าส่วนประกอบข้างในจะสุกดีแล้วก็นำออกมาพักให้เย็นลงก่อนที่เราจะหั่นเป็นชิ้นขนาดตามที่เราต้องการครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ภาชนะที่พลใส่มาเนี่ยต้องสะอาดล้างและเช็ดให้แห้งดี เวลาที่กล่องข้าวเนี่ยเป็นพลาสติกครับ บางทีเขาก็จะเหลือคราบมัน ถ้าเรารู้จักวิธีการล้างที่ถูกต้องไม่มีปัญหาเลยครับ
ภาชนะพลาสติกสีสวยที่ซื้อมาใหม่หรือว่าใช้งานแล้วก็ตาม ถ้าเราอยากให้ภาชนะเหล่านั้นยังมีสีสันที่สวยงาม ในขณะที่สะอาดพร้อมใช้อยู่ตลอดเวลา เราต้องทำความสะอาดด้วยฟองน้ำที่หุ้มด้วยใยตะข่าย เพราะฟองน้ำที่หุ้มด้วยใยตะข่าย สามารถทำความสะอาดได้ดี และไม่ทำลายหรือขูดขีดพื้นผิวให้เป็นรอย เมื่อล้างเสร็จก่อนที่จะเก็บ อย่าลืมตักหรือเช็ดให้แห้งก่อนนะครับ
สองคนรับประทานไปล่วงหน้าแล้ว เดี๋ยวพลก็จะรับประทานตามด้วยเลยละกันเอาละครับ และนี่ก็เป็นเมนูที่คุณคุณก็สามารถจะเตรียมก่อนออกไปปิกนิกที่ไหนก็ได้นะครับ กับข้าวกล่องแบบญี่ปุ่นครับ
พลพรรคนักปรุง ขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยการจัดกิจกรรม รวมพลคนรักพลพรรคนักปรุง กับกิจกรรมสนุกๆมากมายที่รวมถึงการเรียนทำอาหารอย่างเป็นส่วนตัวกับพลตันทเสถียรติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม นะครับ
มีความสุขจริงๆครับ ที่สำคัญนะฮะพลรู้สึกว่า วันเวลาของพลมันยาวขึ้น ก็เพราะอะไรครับ เพราะว่าการเดินทางมาที่หาดกล้วยเกาะเฮแห่งนี้ใช้เวลาแค่ ประมาณ สิบห้า นาทีได้มั้งโดยสปีดโบ๊ทนะครับ จากตรงที่ ท่าเทียบเรือของตรงอ่าวฉลองนะครับ ดังนั้นก็เลยทำให้เวลาที่เราจะมาใช้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ครับ มันยาวขึ้นครับ ที่สำคัญนะครับวันนี้พลจะไม่มีความสุขอย่างนี้เลย ถ้าไม่มีหาดแห่งนี้หาดกล้วย ที่เกาะเฮนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆ เอาละครับ วันนี้หมดเวลาของพลพรรคนักปรุงแล้วนะครับ กลับมาพบกับเรื่องดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้พลขอลาไปพักผ่อนก่อนครับ สวัสดีครับ